สบายดีแลาซาบัสดีผมเมพี่น้องเลย FC เบอร์สกูสกุลยินดีต้อนรับเราสู่ซ้องกูหน้าซาวมร้าวน้องพี่น้องมันนี้สกูก็ลงมาใส่บาดวัดเนาะใส่บาดคุณหัวเข่าประดับดิน,น,นดเนาะสกูบริถ่ายตอนลงมานพี่นอ้อ,องซือของมาล้งา,างเนาะซื้อข้าวสารกับอันโค้งใส่บาดนักก็เลยบริถ่ายบริถ่ายกินตอนมานพี่น้องบรรยากาศตอนอยู่วัดเนาะ คนลายขนาดเนาะเออ้าขนาดเนาะพี่น้องเป็นมือเตาโฮมเนาะลงมากับเสาเก่งพี่น้องอู้ยบูไซดโอ้มาสาวสาเนาะเสาเตยก็อยู่ทางล่างคนเนาะเดี๋ยวว่าปือนนะค่ะคนจะไล่ลายเนาะมากับสลงคนอย่างหนังทางล่างพี่น้องเบลว่าโอ้ยลายขนาด เพราะว่านมีเด็กกับมีซองข้างมีหัวข่าวบรรพินกับหัวข่าวสาวน้องเลยแบบบนกันไล่มารวมกันเนาะฟังคู่ค่าฟังบรรยากาศหอมในวันที่น้องถักขนาดเนาะหนุ่มสาวอ้ยจีซุมเด็ดวันนี้งามเในพี่น้องเปิ้นเปิ้ลอยู่วันนี้ฮะเนาะน้องสะพีก็ไ่น้องนี่สะพูก็ลงมาเนาะ อากาศก็เย็นดีนนนนเนาะคึ่คึ่งเพือฝนสีตกเนี่ยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าตกแรกของอสาวี่หอบหนึ่งเนาะอันนี้ก็เพื่อใส่บัตรของซกูน้าพี่น้องมีหมักไม้มีขนมเนาะแต่ก็มีเงินน้าพี่น้องมีทูกความเนาะ,กกอ,นนะอัดเต็มเออัด จัดเต็มจัดนักจัดเต็มนี่ก็คือขขาวสาของสากิมเนาะเขาซาของสป,ปูไฮเมสสป,ปูฮูน้นพี่น้องสป,ปูเป็นคนถือมาเลยก็ห้เพิ่นเน,ะน,นาะตัวนี้กำลังถ่ากันเนาะถาคนลงมายันอันคนมาซ่านะต้องถากันเนาะ ยังบ่ทันใส่บาทยังบ่ทันเทศนาอยู่เนาะเพราะว่าโมกันพร้อมเนาะวัดสมุทรภาวัดตาลจามบูรีตอนนี้เพคนกำลังเทศนาเนาะตะกูก็เนื้อหัดฟังเทศก่อนเด้อแับนี้ วันนี้นเ,นเป็นกัรใส่บาทเนาะใส่บาทอย่าเพิงชาวาสิลงไบกินถพาย่ยานญคนตกนะนะเลยตัดสินใจใส่ตั้งพงคือใส่วันสินน้องพี่น้องเลยค <c oughs> นกับอุกขลุกกันอยู่เนาะ <c oughs> <c oughs> ขอ,อไปเด้อที่กล่องสกูภาผ้าผัสจีนน้องพี่น้องเอ้ยมันมืดเนาะขึ้นฝ่ะทุกคนกันดอกไฟไต่กันยังบอกแจ้งเนาะเพราะว่าเป็นน้ำกล่องสกูน้องพี่น้องเอ้ยกล่องสกูมันมันบอกแจ้งเด้อ

พากันหลังลงไปเนาะอาบตหวานเนาะจมเดเซติบการเนอยใส่บาทอยาหนาวน้องตะนหานบางคนก็ขึ้นไปบางคนก็ถ่ายขนเทาไว้ปย้ายหองเขาได้มือน้นแต่างคนะวันเนาะเออุสบุตองเนาออแต่ละท่าน กไปห่การกบูรทำานบ้าะการจาาัฒนาสั oh, ูก็ได้ห่เ mm ข่าไปยาจัยยเนาะไปเรื่อยๆตามไปเรื่อยๆเนาะก็แบ่วานยางเท็ยนย่างสาบเนาะในวันนั้ลายคนขนาดเนาะเป็นต้นวาเนาะอายกว่ลงไปเนาะลายคนขนาดเนาะแห้งตีปูันนี่แล้วเออแผ่ไปใหญ่กว่าเนาะส่วนฉากส่วนนี เออตามเือแห่งคาธาศีซาฮนเออตอนไหนคุณันแล้วแต่ตอนนึงก็ถูกต้องสกุลสกัยเออแห่ไปงกว่าในวันตุนเนาะเออขอวาเออไปยังทูอย่างเห็นเนาะบากคนาอยู่ทงในได้อวาเออเนาะไปเกินไปชมเอาเนาะกูมก็จะเอาหัวเข่าไปยายเนาะวันนี้เนาะกับแบมภาคส่วนนึ่งนาะช่วงนี้เยังไง เป็นเจ้าอธิการวัดเอ่อว่าไงไงเป็นมาสมทบทึนเนาะลงไปลายายกันเลยเนาะทุกคนเลยขายอ้วเ้นาที่ได้ยินจากตว่าตกโถมตัวว่ะเออได้ยินจากคันตาโรแต่ว่าเนาะเออหลายๆคนใครๆกลับตักุฎีกับงามอะไรเนาะทุกคนเลยงามขนาดแต่ว่า อเพื่อนครัวก็ยังมาทันเร่วนะเพื่อนครนะัไไกวก็ได้เนาะผู้ใดบางคนกับเอาหัวเข่าไปใส่นาะคงเจ้คของนะรู้ว่าอันใส่ในเฮคือนใส่ในเข่าตะเหงห่เในนองทุกคนเลย <มา S 1> เป็นความเสื่อของส่วนคนเนาะงแบบ<ก> เอนญก็เอินเอ้นพ่อเอิ้นแม่เอิ้นญาติพีโนโ่น้องมาเนาะผู้ที่เสียชีวิตเนาะพี่นโอ้องเอิ้นสื่อเนาะเอิ้นเจ้าให้เอิ้นบรรพบุรุษนั่นแหละเนาะคือว่าการแลกเปลี่ยนเอาเนาะเอาหัวเข่าคนอื่นไปใส่ให้นาหรือว่าเอาหัวเข่าตะาโฟงไปใส่ก็ได้เนาะทุกคนเนาะเดลแต่ความสะดวก สป,ปูก็ยังบ่ทันยายเลยะทุกคนเลย <c oughs> ปปอลยาจารมีญาติหัเข่าเลยว่ะเอาไปข้างหน้วก็ยืนเข่าไว้เขาไว้ว้าทุปใหญ่เข่าเอาหัวเข่าแล้วมานีส้สป,ปูสียายหัวเข่าตั้งแต่ว่าขออน,นุญาตเอิ้นญาติพี่น้องก่อนเนาะพี่น้องเลยนางปนนานณญาติหัวเข่าเลยทุกคนว่ะ อิ่มแล้วม่หน่อนเอาไปใส่นาเนาะน้องไม้็อ่โจรแล้วนี่เอยเน่งหนึงถือกงคิ้เจ้ายิ้มเจ้าก็บอย่งเนี่ยโอยึงกบโนโอ้ยบรวบีสิยาเนาะดู พนกระจุ้งกันถ่ายหูกเก็บเป็นถีดะลึกโฟสตลงฟอกลงเฟสเป็นความทรงจกทรงจำเนาะจะไปนงายเด้ยินเตเซียมันพ่อเขาบุโฆษณาอยู่เนาะฟังน้ำกันด้ยทุกคนเลยเนาะวนไดนเกี่ยวได้กับตกกับจังเลยเนาะอบบคนบ้า เด็กหน่อยก็ได้โพเขาไรอันนีเรื่องตลับเข้าโตเขาพาเขาโตเต็ตบัเตือสะพอพีนอนเนาะวางแปรปากอาจารย์ได้อว่าเตือนสะพอมันเป็นในสุขของหรือว่าเป็นารทีของขาอสงของเพื่อนเนาะจับแปงหรือว่าหนุสาวกับหนุ่มสาวพากันถ่ายหูเนาะทุกคนเี้าาอยู่แบงแบียเวยเเที่ยสมัยใหม่กับโบโนันแลเนาะ เออสมัยนี่จากคนด้ภากันสไิปเหญ่ชพูเป็นกลือไปหยาดน้ำแม้วันนี้คอมเมนว่าถิสาวนต้นไปแก้ถือปั่นเข่าไปอีกเนาะเออเป็นปัจจัยของานทำูเนาะเอาปั่นเข่าไปอีบเสร็จตนใหม่หรือว่าเอินบรรทัดมุขเนะทุกคนเ้ยยายเน็เดลวกเอินสื่อเสียงเรียงน้ำ พองผู้ที่เชียสิเวตเอืนลูกเอินเต้าเอินพ่อเอินแม่เอินบันพาปลุทางไล่เนาะทุกคนอยาหน้ามนแล้วยาหน้ามใส่ต้นไม้ใ่หะเออ้เักมลยาจะเัมะกลยาจะขอัน จบข่านีบอเนาะนี้ก็มาสนตัวเลยพราเซอแเข้านี่แหละจข่าสุกบเข่าสุดเขึนสิบมี่ดอกเนาะอาหารตเกียเนาะเออจะได้แบ่งไปกินข่าพนะกันชาวบ้านเออภายนอกมาบกข่ามาแทกการไปเรือทับ กินข้าวเนาะกินเข่าบาัดรอ้ยตัยพีดีงามถ่ายกินเข่าบาดัดน,นีนน่นั่นนั่นนั่นฟ้าเสบบอกกินเข่าบาัดรในภูเขามีอย่างนี้ก๋วยจิโร่ก๋วยจิโร่กระต้มตัดมีกอยเองเนาะจักนี้ไปสั่งแม่ซาบปิกาันเนาะพาเฟต์ทงไอ้น้องเอาโยภูเขามาเลยวันนี้เนาะ าพาพานีเฮงลายคนเนาะผมเสมาลงพีลงพีลงพีเอาลงพีเนาะไปเดินได้เสพบ่ แทบอ่นนีด้ยิบย like so> so ิบนมไปแล้วเจยเมาเยเมาเลยยิงขายังแทบเลยเนาะบรุ yeah, ่นใบรุ่นกุมกลางใบรุ่นกุมไตเห็นแล้ววันนี้กุมไตกุมกลางนะพี่น้องขออนุญาตกินเข่าเด้อบรินี้อเมจาแทบ่ะเท่าเอง กินนู้แซ่บขนาดคาเฟ่เนี่ยก็ไม่ได้แยกโตกันเนาะใส่เสื้อกันยังใส่เสื้อคือกันปันนี้ก็พอปันนี้เนาะเยี่ยมเก่งก็บพรอสเก็กเมาวันขนาดเนาะ ไผเข้าไใหญ่นนี้ย่ยินดียี่ยนเวน่ยี่ยนนีย่ยนนเขยงเยังคนจต่นตื่นต่นเนาะต่นค่นมนีแล้มาอนสคอนะป้พี่น้องสูใช้เบิต่อปาต่อคุมเซบว่าเล็กหมากความแซบลายจนบ่อยากปากเน ปลาปลารวมซองปลาแล้วกินซองปลาผูกเสาเข่งโจ๊กพานั่นโจ๊กพานี่โอ้ยเนาะเป็นยังไงนะหมักปลาแซ่บสงสัยสตุยพีดีงามเนาะทางนี้ป๊าเจ้าโค้งพาเขาพี่น้องสายเก็บกู้ว้าสายเก็บกู้พี่นเอา ป <Wow, S 2> ๊ามาค่วยองนอกนะไหม,ไมหจากเวียนาำใจเนาะโอ้สงสัยน,น,นางอ,อ,อ่ะสาวเก็บกูสาเก็บกูมามเพื่อนเฮาบม่มีแบบนี้ได้ไหมป๊าพระเขารวมพระเข่าสมาะหลายพนทธนี้คุ ถ้าเข่าคงจะปูกระเกียงกลับเนาะเกียงผักอารีบานนี่กินข้าแวแรกก่อสิมเมื่อนะพี่น,อน้องเอาละคลิปสปูก็จิขอจบคลิปไว้เพียงสานี่ก่อนเด้อเผาพ่อแม่พี่น,อน้องไปกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สปูได้เห็ุคลิปต,ต่อไปเ,เด้อสบายดีพี่น,อน้อง